เมียให้มา
เมียให้มา
ตึบ นะครับ
อะไรเมียไม่ให้มาไม่มาดอก
เออเมียไม่ให้มาก็ไม่มาใช่ไหม
ช็อตเด็ด
วันมึงไม่เคยจ้ะ
เออเมียให้มาไหนๆก็มาแล้วสู้เต็มที่
ช็อตเด็ดวานลิงครับนี่ครับวานลิงก็เรียกว่า
วันลิงจะเลย
บองสวา <laughs> วานลิง
โอเคมีกำลังใจเจียน
<laughs> ได้ปลาไหมเหลา ได้หอยขันตัว
ไปดูครับไปดูกันในกระบะครับ ผมบอกไม่ถูก
ผมบอกไม่ถูก <laughs> ได้ปลาไหมเหลาได้หอยขันตัว
หอยคันตัวมีหอยคันล้วนๆเลยตอนนี้
หอยขันตัว
เดี๋ยวไปถึงบ้านก็มีให้
ไม่เป็นไรครับเกาแค่2 อาทิตย์เอง
หลอก
โอ้
มาถ้าใจรอกนะแต่ตัวนั้นเหมือน
โอ้เอาโดนครับไปปลาคอใหญ่
เอ้มาป้อนหรือไม่เคย
ช่างนิดโดนไหมช่างนิด
โดนตัวนึงครับ พันไว้แล้ว
พันไว้แล้ว
เร็วมาแล้วจ้ะ
ช่างนิดนะครับลงนะครับบอกว่าพันไว้แล้วนะครับผม
นี่โอ้
เอา
บอกว่า ฮะ
จะเอาให้เขาแล้วเมื่อกี้นะ
เอาไปเลยผมไม่ได้ว่าหรอกขายให้
นั่นโอ้ ป๊าดช็อตเด็ด
ว่าลิงโหน
ช็อตเด็ด
สวา
ช็อตเด็ดวานลิงอ่ะสุดยอด
ตรุษเคยเบี้ย
โอ้ยสุดยอดจริงนะครับ แค่นี้ก็
ผมปรับไม่เอ้ย ไม่โบลองเอา อีกจ้ะ
ครับผมนี่ครับ
เอารอแมวตัวไม่จับไม่เอาเกลียวตัวนะ
<laughs> นี่ครับหาปลานะครับผมวันนี้นะครับบ่อ หารนะครับ20 ท่านนะครับ
แมว
นะครับผม ราคา 1,000 บาทต่อท่านนะครับ โอ้พี่น้อง ฮะเดี๋ยวรอชมกันต่อเด้อนะครับ ช็อตเด็ดนะครับผม